สวัสดีครับ วันนี้เจอกันอีกแล้วกับ Vlog ครั้งที่แล้วเราไปคีรีมายาใช่ไหมครับ แต่ครั้งนี้เนี่ยเราเปลี่ยนใหม่สำหรับพี่ๆหลาย ๆ คนที่ต้องการแบบ city hotel พี่ๆหลาย ๆ คนที่อยากจะมาพักในกรุงเทพแต่ไม่รู้จะพักที่ไหน วันนี้ฮะได้มีโอกาสนะครับจาก The Park Residence นะครับต้องบอกงี้ครับสำหรับพี่ๆหลาย ๆ คนหลาย ๆ ท่านที่ต้องการจะหาห้องพักดีๆ ไม่ว่าจะมาไหว้พระนะครับ ข้างๆตรงนี้ผมบอกเลยว่าใกล้มาก มีพระพิฆเนศมีพระราหูที่โด่งดังของห้วยขวาง ในกรณีแบบการพี่หลายๆคนหลายๆท่านอยากมาเที่ยวตลาดห้วยขวาง แต่ไม่รู้จะพักที่ไหนรถติดชิบหาย ตรงนี้ได้เลยครับ เพราะ The Park Residence อยู่ข้างๆ ตลาดห้วยขวางเดินไปเนี่ยไม่เกิน สามสิบเก้า ก็ถึงแล้ว และในกรณีแบบการพี่หลาย ๆ คนหลาย ๆ ท่าน อยากจะมาเดินห้างเดอะสตรีทรัชดา อยากจะมาดูว่ามีอะไรบ้างที่เดอะสตรีทห้างอะไรเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็มาที่ตรงนี้ได้ครับ ก็ห่างกันไปอยู่ประมาณสัก สิบ กว่านาที ในกรณีแบบการสำหรับพี่ๆหลาย ๆ คนหลาย ๆ ท่านที่ต้องการจะพักในกรุงเทพและอยู่หลาย ๆ วัน อยากจะเที่ยวในกรุงเทพ ผมบอกอย่างนี้ครับ พี่มา The Park Residence ทำไมรู้ไหมอยู่ เอ็ม อาร์ ที ประตู สี่ ครับ พี่สามารถลงขึ้นไปได้เลยอ่ะ เดี๋ยว pan ให้ดูครับ อยู่หน้าตรงนี้เลยเนี่ย อันเนี้ยผมต้องบอกก่อนนะครับว่าสำหรับพี่ๆหลาย ๆ คนหลาย ๆ ท่านที่ผมมาถ่ายวันนี้เนี่ยก็เลือกเหมือนกัน อยากจะให้พี่หลาย ๆ คนหลาย ๆ ท่านได้มาเจอโรงแรมที่ดี และที่สำคัญมันใกล้ที่ท่องเที่ยว และผมบอกก่อนอย่างนี้ครับสำหรับพี่ที่เป็นสายดื่ม อยากจะกินดื่มหลับนอนเบ็ดเสร็จครบๆ ตรงนี้ได้เลยครับ เพราะ The Park Residence ก็มีในส่วนของร้านอาหาร ดนตรีสดทั้งคืนนะครับในเกือบทุกวัน นั่นหมายความว่าถ้าพี่ๆหลาย ๆ คนอยากจะมาเที่ยว อยากจะมาพักผ่อน หรือเหมือนผมที่ผมเป็นลูกค้าอยู่แล้ว อยากจะไปต่างประเทศตอนสักประมาณ ห้าหก ทุ่มกลับมาตีสี่อย่างประเทศดูไบแถวรัชดาห้วยขวางเนี่ยก็มาพักตรงนี้ได้เลย ผมบอกก่อนครับ เป็นแหล่งหลบได้ดีมาก ไม่ว่าพี่จะท่องเที่ยว ไม่ว่าพี่จะสังสรรค์ หรือในกรณีแบบการเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูครับ ไม่ว่าจะท่องเที่ยวหรือสังสรรค์อะไรก็ตามอะสิ่งหนึ่งที่มันหนีไม่พ้นคือการหลับนอนในทุกค่ำคืนที่พี่ได้ใช้บริการเนี่ยเดี๋ยวพี่ขึ้นไปดู เพราะวันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าที่ The Park Residence เนี่ยใช้แบรนด์ของ kingkoil นะครับ เป็นแบรนด์อันดับหนึ่งที่ส่งตามคอนโดอพาร์ตเมนต์หลักๆ ใน chain ห้าถึงหก ดาว และในกรณีแบบการผมต้องบอกก่อน รุ่นที่เขาเอามาใช้เนี่ยเป็นมาตรฐาน ไอ ซี เอ สำหรับพี่ที่เน้นแก้ปัญหาปวดหลังด้วย และในปัจจุบันเนี่ยไม่ค่อยมีโรงแรมไหนนะครับหรือ city hotel ไหนที่เลือกที่นอนดีๆ แบบนี้มาใช้นะครับ ได้ pocket spring ได้เสริมยางในราคาห้องที่ไม่สูงมาก และที่สำคัญผมบอกก่อนที่นี่นะครับมีการรีวิวจาก Agoda เนี่ยต้องบอกกันอย่างนี้กว่า สามร้อย กว่าท่านเนี่ยให้ แปดถึงเก้า ดาว นั่นหมายความว่าการันตีได้นอนว่า ถ้าพี่จองผ่าน Agoda ก็ดี Walk in มาก็ดี ได้ที่นอนดีคุณภาพในราคาที่เหมาะสมแล้วไม่แรงอย่างที่คิด และไม่ว่าพี่จะสายบุญไหว้พระพิฆเนศไหว้พระราหูที่พี่สามารถเดินไปได้เลยนะครับ ไม่เกิน ห้า นาที หรือพี่อยากจะเป็นสายกินดื่มปาร์ตี้ ต้องการปาร์ตี้เสร็จปุ๊บหลับนอนหาที่พักก็มาตรงนี้ได้ เดี๋ยวเราไปดูในห้องกันว่าเป็นยังไงนะครับอ้อสำหรับหลาย ๆ คนหลาย ๆ ท่านที่ขับรถมานะครับ อยากจะมาเที่ยวก็ดี หรืออยากจะมาพักก็ดี ผมบอกก่อนเขามีลานจอดรถอยู่ข้างหลังนะครับ หก สิบถึงเจ็ดสิบ คัน ตลอดทั้งวันพี่มาจอดได้เลย แล้วในกรณีเดียวกันมีทั้งเซเว่นอุปกรณ์มีเซเว่นไม่ว่าพี่อยากจะจับจ่ายใช้สอยตลาดพี่ก็มาเดิน พี่อยากจะซักพงซักผ้า อยากจะซักอบรีดมีทุกอย่างพร้อมครับ และที่สำคัญพี่ครับถ้าพี่จ่ายในโรงแรม chain ใหญ่ สี่ห้า ดาว อาจจะต้องจ่ายคืนหนึ่ง เจ็ดพัน แปดพัน หมื่นหนึ่งแต่มา The Park Residence เนี่ยแหละครับ คืนหนึ่งไม่แพงได้ครบทุกอย่าง overall และที่สำคัญได้รูปแบบการพักผ่อนแบบ street ที่พี่สามารถเดินไปไหนมาไหนก็ได้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในห้องกันสวัสดีครับ และเนี่ยเราเข้ามาอยู่ในห้องแล้วนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะถ่ายให้ดูในบรรยากาศของห้อง ผมต้องบอกก่อนวันนี้เนี่ยผมได้รับสิทธิพิเศษได้มาได้ใช้ห้องนี้เลย เดี๋ยวผมมาจะมานอนเองให้ดูเลย ห้องนี้เป็นห้องพิเศษไง พี่ครับสำหรับพี่ที่ชอบ city นะครับสำหรับชอบวิวแบบ city city เลยนี่ ห้องนี้เนี่ยเป็นห้องพิเศษที่พี่จะสามารถเห็นในส่วนของวิวสี่แยกห้วยขวาง และในกรณีเดียวกันผมต้องบอกอย่างนี้ครับ โดยพื้นฐาน chain ห้องผมบอกก่อนเลยว่ามันดูโอเคนะ ไม่ได้เก่าแล้วก็ถือว่ากับราคาที่พี่ต้องจ่ายถือว่าคุ้มค่ามาก และในกรณีเดียวกันมีอุปกรณ์การอำนวยความสะดวกได้ค่อนข้างครบเลย มีที่นอนมีทีวี มีแอร์ มีตู้เย็น และที่สำคัญเรื่องของความสะอาด ผมบอกให้ครับ ผมชอบมากกับการที่มาโรงแรมเหมือนโรคจิต ชอบไปจับตามมุ้งลวดจับอะไรอย่างเงี้ยครับไม่มีฝุ่นและเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่ากับการที่พี่มาเที่ยวความคาดหวังกับการที่พี่จะต้องได้รับเนี่ยคือหนึ่งไม่ว่าไปแล้วรูปแบบของตัวโรงแรมเป็นยังไงสองในกรณีเดียวกันเนี่ยรูปแบบของการวางห้องพักน่ากลัวไหมผมบอกไม่นี่ดู modern เลยแล้วที่สำคัญผมเน้นมากคือเรื่องของความสะอาด ที่เนี่ยทุกจงทุกจุดเนี่ยผมบอกก่อนเลยครับแม่บ้านเดินให้ควัก นั่นหมายความว่าถ้าพี่ต้องการมาพักผ่อนในห้องที่มีความสะอาดนะครับแล้วรูปแบบสไตล์ที่รับได้ modern ร่วมสมัย แล้วในกรณีเดียวกันอยู่ใจกลางเมือง ผมแนะนำนี่เลยครับ The Residence ตอบโจทย์ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน ขนาดผมกระโดดแม่งยังไม่พังเลย นั่นหมายความว่าถ้าพี่นอนระยะยาวๆ มีการทำกิจกรรมบนเตียงกันอย่างหนักหน่วง อันเนี้ยผมหมายถึงว่าสำหรับพี่ที่ต้องการซื้อที่นอนไปทำเป็นธุรกิจปล่อยเช่า ห้องพักรายวันก็ดีห้องพักรายเดือนก็ดี ผมบอกไว้เลยครับที่นอนตัวเนี้ยเหมาะสมที่สุด และในกรณีกลับกันนะครับสำหรับพี่หลายๆคนหลายๆท่านที่อยากจะมาลอง test ว่ามันดีจริงยังไง อยากจะมาลองเที่ยวว่ามันเป็นยังไง อยากจะซื้อใช้ไม่ว่าจะเป็น Home Use หรือว่าเป็น Business Use ผมแนะนำครับ The Park Residence พี่มานอนที่นี่สักคืน แล้วเดี๋ยวพี่จะรู้เลยว่าแม่งแจ๋วไม่แจ๋ว และที่สำคัญมากกว่าความแจ๋วในสิ่งที่พี่จ่าย นั่นคือพี่จะได้เสพประสบการณ์ เที่ยวย่านสถานราตรีย่านห้วยขวางนะจ๊ะโอเคนะฮะจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับกับ The Park Residence เพราะวันนี้ผมธันวาได้สิทธิ์นอนห้องนี้หนึ่งคืนฟรีๆ ในช่วงวันศุกร์เสาร์นะครับ นั่นหมายความว่าวันนี้แหละครับ ผมมีนัดเพื่อนไว้ละ และผมจะไปท่องตะเวนราตรีของย่านในส่วนของห้วยขวาง ที่เขาเลื่องชื่อดังนักดังหนา ว่าเต็มไปด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาหารอร่อย และที่สำคัญสามารถกินดื่มได้จนถึงเช้า ถ้าใครอยากจะมาก็มาได้เลยนะครับ The Park Residence ตอบโจทย์พี่อยู่ เดินไปที่ไหนก็ใกล้ และที่สำคัญ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากร้านกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมธันวาด้วยนะครับ และเดี๋ยวเราพบกันใน Vlog ต่อไป ผมมีอีก สี่ห้า ที่ที่อยากจะพาไป และเดี๋ยวเราเจอกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย